มีเงินเข้ามาเองเราต้องคืนไหมนะครับนะฮะ ก็ พี่เขาแจ้งมาว่าเป็น Easy นะครับนะฮะพี่สิริพรบอกว่าโอนมาเองไม่ต้องคืนนะฮะยุทธก็สอบถามตำรวจแล้วนะครับนะฮะเขาเขาเขาไม่เข้าใจว่า แอปเถื่อนพวกเนี้ย เราเข้าไปกู้เองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไปบิดกันใช่ไหมตำรวจถามผมเองเลยนะ ตำรวจถามผมเองเลย ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าพวกเราไปกู้มาแต่ทีเนี้ยเราก็ใช้จ่ายไปหมดแล้วนะครับทั้งต้นทั้งดอกแต่ทีเนี้ยมันมีการโอนเข้ามาเองอีก ตำรวจงง ตำรวจสงสัยผมมันจะโอนมาเองได้ไงเราไม่ได้ไปกดกู้อีก อืมคุณไม่เคยเจอคุณไม่รู้ ทำหน้างงนะครับคนที่เขาเจอแบบนี้เขาเขารู้กันหมดแหละนะครับโอนเข้ามาเองอ่ะ หลายยอดอย่างเงี้ยสองถึงสามยอดก็มี เออ มันมันเรียกว่าลูกย่อยอย่างเงี้ยบางทีโอนเข้ามาเองอย่างเงี้ยไม่มีปุ่มกดยืนยันใดๆนะครับขนาดสมัครสมัครปุ๊บยังไม่มีปุ่มกดยืนยันเลยเงินยังโอนเข้ามาเองเลยนะครับตำรวจก็เลยบอกอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคืนดิอยากจะคืนก็มาโรงพักดิก็มาคุยกันดิว่าโอนให้เขาทำไมเขาไม่ได้ไปกดกู้ ใช่ป่ะ ไม่ต้องคืนครับสรุปสั้นๆครับไม่ต้องคืนครับ ไม่ต้องคืนครับนะถ้ามันอยากได้คืนนะครับให้มาติดต่อที่ธนาคารหรือว่าติดต่อเรานะครับแล้วก็นัดเจอที่สถานีตำรวจนะครับ ไม่ต้องคืนครับเก็บไว้ใช้เลยครับ นะบางบางท่านนี่ ยังไม่ได้ใช้นะกลัว นะครับผมบอกเลยไม่ต้องกลัว ใช้ไปเลย นะใช้ไปเลย ฟินสุขกับเครดิตโปร เชื่อมกันนะครับเครดิตโปร คือเหมือนเหมือนมีมีมีมาพูดนะครับไม่ไม่ใช่ชื่อ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นพี่ยอดหรือเปล่าเนาะที่พี่ยอดอ่ามันจะมีมีอีกอ่ะมีอีกเขาเขาบอกว่ามีซับพัด สินเชื่อมือโปรฟินสุขเนี่ย เออที่ที่มีข่าวโดนจับอะไรใช่ไหมเออว่าอยู่เครือเดียวกันนะฮะแล้วสินเชื่อมือโปรเปลี่ยนไปเป็นเครดิตโปรบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับก็สามารถแชร์กันได้นะครับเพราะว่าผมผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยถามว่า ซับพัดนะครับที่มีข่าวโดนจับใช่ไหม มีโทรเข้ามาไหม มี มีน้องๆทั้งหลายคนเนี่ยบอกว่ามันยังทวงอยู่เลยพี่มันจับยังไงอ่ะมีข่าวออกออกมาจับยังไงเอ่ยจับยังไงก่อน ยังมียังมีทวงอยู่เลยนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่า สินเชื่อพวกนี้นะครับจับไปก็เดี๋ยวก็เปิดชื่อใหม่ มีใหม่อยู่ดี ซับพัดโดนจับแต่ลูกย่อยแต่แต่ลูกย่อยนะครับโทรทวงอ่านะครับเห็นมีเห็นมีประมาณสามสิบลูกย่อยเนาะสามสิบแอปอะที่ที่โดนจับอยู่นะครับ เออมันมันก็ยังโทรอยู่ใช่ไหมเออยังโทรอยู่ อืม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนะฮะอ่าวันนี้มีเหรียญทองกับสิงโตนะครับ สิงโตเงินกู้นะครับ ที่แบบ เข้ามาคุยกันช่วงช่วง สิบเอ็ดโมงนะผมผมเอ้ยช่วงช่วงบ่ายช่วงบ่ายด้วยนะครับ แอปเงินบินครับ อันนี้ก็เถื่อนนะพี่เออนะครับเถื่อนนะครับนะฮะสำหรับตะกร้าที่หนึ่งนะครับนะฮะก็เป็นหนังไก่กรอบนะครับ อันนี้เป็นเป็นของยุทธเองนะครับนะฮะใครอยากอุดหนุนนะฮะอยากชิมนะครับ กดสั่งได้เลยนะฮะลองกดสั่งเลยครับตะกร้าที่หนึ่งนะฮะ ในฟินสุกนะครับ ลูกย่อยนะครับ เยอะมากครับ ใช้ชื่อหน้าแอปบังเฉยๆเออ พี่ครับขอทำ Easy นะครับ มันจะโทรตามนานไหมครับ ต้องต้องถามถามตัวเราก่อนนะครับว่า Easy เราไปกู้มาเนี่ยให้จ่ายแบบเจ็ดวันหรือเป็นงวดสิบห้าวันครับ เป็นแบบไหนเป็นแบบไหนครับ เราเราจะได้ตอบได้ว่าเออเฮ้ยมันจะตามนานแค่ไหน แล้วจริงๆเนี่ยคือการที่เราไม่รับสายไม่คุยอะไรกับมันเลย มันก็เหมือนเป็นการที่ว่าติดต่อไม่ได้อะติดต่อไม่ได้มันก็ไม่นานหรอก ถ้าแบบเจ็ดวันนะครับ เดือนเดียวนะครับ เรื่องเงียบ มันก็เชิงไม่เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็อาจจะมีโทรมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันจบอะ แบบเจ็ดวันเนี้ยมันจบครับ ต้องไม่คืนนะครับ ถึงกำหนดวันไหนเนี่ยก็ไม่ต้องไปคืน นะฮะ ดูก่อน Easy เอ่อ Easy หายไปแปดวันนะครับ วันนี้เริ่มโทรมาแล้วนะครับอืมผมกู้มาแล้วครับ แต่จะบิดเลยได้ไหมครับ ของอะไรครับ ถ้าเป็นแอปเถื่อนบิดได้เลยครับนะฮะแบบเจ็ดวันตามนานไหมครับ ก็ สามอาทิตย์ก็เงียบแล้วครับนะฮะเดือนหนึ่งก็หายเลยนะครับ หายหายในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะมีโทรมาสายสองสายนี่ผมถือว่าหายแล้วนะนะครับ แล้วหลายวันโทรมาทีอย่างเงี้ย เพราะมันโหมันมันคงรู้แล้วโหเราบิดถึงขนาดนี้แล้ว นะฮะคงไม่ได้เงินจากเราหรอก มันไม่เสียเวลามาทวงอีกนะครับ หมายถึงว่าไม่เสียเวลามาทวงแบบทุกวี่ทุกวันมันมันไม่ใช่อย่างนั้น มันยังมีลูกค้าอีกหลายคนทั่วประเทศครับนะฮะ ก็ต้องฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ที่เกี่ยวกับแอปพวกนี้เอ่อสามารถป้องกันมันได้ไหมไม่ให้ประชาชนเขาเจออ่ะ เพราะที่เจอกันอยู่อ่ะมันเถื่อน เออ นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ของอะไรนะที่ที่ถามว่าประจานไหมของอะไรนะ คุณยุทธผ่านมาแล้วสี่เดือนครับ ไม่มีโทรมาเลยครับ ยินดีด้วยนะครับ Easy Buy ถูกกฎหมายครับ วิ่งเถื่อนครับ นะวิ่งเถื่อนครับผม นะฮะวิ่ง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 เถื่อนนะครับ เอ พี เอ็ม นะครับอ่ากู้เจ็ดวันนะครับ ตามนานไหมครับ เอ พี เอ็ม Money นะครับ ถ้าไม่มีลูกย่อยนะครับ เดือนเดียวครับ ถ้าไม่มีลูกขายนะ เดือนเดียว นะฮะเดือนเดียวนะครับ ถ้าถ้าคุณต้องไม่จ่ายอ่ะอ่าถ้าจ่ายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีมีเงินหมุนไปหมุนมากันอีกสับเปลี่ยนไปไปมาอีกแล้วคุณไม่จบ แต่สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ ขาดทุนอยู่ดี นะครับ คุณก็ โดนดอกเยอะอยู่ดีนะครับ เป็นฝ่ายที่เจ็บอยู่ดีครับ นะฮะมันมันมันต้องบิดครับ อืม